ผู้ประกอบการหาดใหญ่เองก็เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจคึกคืนทีเดียว พร้อมคาดหวังให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสร้างหมุดหมายใหม่นะครับเสนอโปรแกรมทัวร์รับชาวจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยครับ สิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับวันหยุดยาวเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืม
ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมในคืนเข้าดาวกว่า ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวด้านผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าต่างก็ปลื้มใจส่งผลประกอบการเนี่ยยอดขายที่ได้รับที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางชาวไทยและก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียซึ่งหนึ่งกิจการที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆคือกิจการบริการนวดแผนไทยนั่นเองนะครับ
ด้านนางสาวอัชราพรข้าวแทเจ้าของร้านไอรีนนวดเพื่อสุขภาพหาดใหญ่ก็เปิดเผยนะคะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านค่ะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะประจำนะคะที่เขาประทับใจการบริการนวดของร้านค่ะแล้วก็มีการบอกต่อๆกันก็ส่งผลทำให้ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่เนี่ยลูกค้าแน่นร้านเลยนะคะจนต้องขยายเวลาเปิดออกไปเลยแต่ว่ารายได้เนี่ยก็ไม่ถึงเป้าที่วางไว้ค่ะเนื่องจากว่าพนักงานร้านนวดเนี่ยมีไม่เพียงพอพนักงานส่วนใหญ่เป็นกลุ่มค้าโจรไม่ประจำร้านทางนี้เนี่ยส่วนที่มีข่าวคราวเรื่องการเปิดประเทศของจีนนะคะวันที่แปดมกราคมนี้ตนเองเนี่ยก็ได้ไม่ไม่ได้คาดหวังค่ะบังที่จะรอรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นแผ่นดินใหญ่ไม่ได้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของสงขลาแล้วก็ในอดีตก่อนค่ะการระบาดของโรคโควิด
อืมครับ ครับ
สิบเก้า ก็มีการเดินทางเข้ามาหน่อยมากนะโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะเป็นทางผ่านเพื่อเดินทางต่อไปฝั่งอันดามันมากกว่าค่ะ
ขณะเดียวกันนายอลงกรณ์โคลธาสุวรรณผู้ประกอบการบริษัท เก้าสิบเก้า ทัวร์ซึ่งเป็นบริษัทรถโดยสารระหว่างอำเภอหาดใหญ่กับโจโฮบารูประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
เสนอว่านะครับหากว่าเป็นไปได้อยากให้ภาครัฐหรือว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเสนอโปรแกรมการท่องเที่ยวหาดใหญ่เป็นทางเลือกให้กับชาวจีนแล้วก็ชาวหาดใหญ่เนี่ยต้องพัฒนาสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็สร้างหมุดหมายใหม่เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวควบคู่กันไปด้วยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะต้องบอกว่าหาดใหญ่ของเรานักท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นชาวมาเลเซียอินโดนีเซียนะคะซึ่งชาวจีนเนี่ยต้องมีการพัฒนาพื้นที่ต่อไปนะเพื่อที่ว่าจะตอบโจทย์กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะบางลองฟังเสียงเลยค่ะ
อืม ชาวมาเลเซียใช่ครับ
อยากให้เขาแนะนำมามันก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมา คือตอนนี้ร้านนวดเยอะมาก เยอะมาก ถ้าว่าเขาสามารถเอาคนจีนแผ่นดินใหญ่มาร้านนวดทุกร้านก็จะได้มีงานค่ะ เขาชอบนวดค่ะ เขาชอบนวด คือไม่ว่าคนจีนหรือคนไทยอะค่ะ ถ้าเรานวดให้เขาดีๆ บริการให้เขาดีๆ เขาก็เหมือนมันมันเป็นนวดผ่อนคลายอะค่ะ น้องเขาก็จะสบายตัวเนาะ เหมือนเป็นพี่เนี่ย ถ้าเรานวดไปแล้ว เออร้านนี้นวดดี เขาก็จะบอกปากต่อปาก เขาก็จะกลับมาที่เราอีก
ก็ก็ก็อยากนะแต่ว่าเราเราเรา ไม่รู้จะให้เขาเข้ามาแล้วเราจะมีจุดขายตรงไหนแค่นั้นเองครับ เพราะหาดใหญ่เรามีจุดขายแค่ที่เดียว คือตลาดกิมหยง อันนี้พูดพูดที่เราเราทำทัวร์ทุกวันนะ มันไม่มีจุดไหนเพิ่ม ที่สามารถทำเอามันเป็นแลนด์มาร์คตัวใหม่ อันใหม่ที่ให้ให้แบบเออ Songkhla มี แลนด์มาร์คใหม่นะ ไม่ใช่เขาจำแค่ กิมหยงตลาดสด วัด คืออยากให้มีมันที่มันมันมันดูแล้วมันมันมันตอบโจทย์ของเขาได้อะ เราไม่รู้ว่าเขานักท่องเที่ยวจีนเขาเขาชอบแบบไหน